ศิลปะของการยอมแพ้โดยไม่ยอมจำนน การยอมแพ้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการวางอาวุธแห่งอัตตา และเปิดใจให้พลังงานจักรวาลนำทาง เราถูกสอนให้สู้ ให้ควบคุม แต่มีบางช่วงของชีวิต ที่เราต้องเรียนรู้ ที่เราจะต้องปล่อยมือ และปล่อยวาง ยอมให้อะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าทำหน้าที่ของมัน ศิลปะของการยอมแพ้ คือการรู้ว่าเราไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้บนบ่า และความเข้มแข็งที่แท้จริง คือการวาง วางอย่างอ่อนโยน คุณไม่ได้แพ้ คุณก็แค่ปล่อยให้กระแสชีวิต พาคุณไปยังที่ที่คุณควรจะอยู่จริงๆ ก็แค่นั้นเอง